กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land New World กับผม NT Channel นะฮะก็ต้องสงสัยกันแน่นอนนะครับว่าเลิกทำคลิปหรือยังนะครับผมเกี่ยวกับเกมนี้นะฮะผมก็ขออนุญาตตอบก่อนเลยละกันนะครับว่ายังไม่ได้เลิกทำนะเพราะว่าเกมมันเลื่อนอัปเดตนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับเลยทำให้ผมเนี่ยต้องพับเก็บโปรเจกต์หลายๆอย่างที่ผมกำลังจะทำนะครับผมแล้วค่อยรอมันใกล้เปิดแล้วค่อยมาทำละกันเนาะเลยทำให้เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเหมือนผมเลิกทำเกมนี้แล้วหรือเปล่านะผมแต่ยังไม่ได้เลิกนะครับแล้วก็ยังเล่นอยู่เรื่อยๆนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเป็นการเช็คอินสำหรับผมละกันนะครับผมก็จะมีทั้งกิจกรรมฉลองฮาโลวีนกับกิจกรรมตัวละคร UR ตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผม ซึ่งกิจกรรมฮาโลวีนที่เข้ามานะผมก็จะมีหลายๆอย่างให้เราทำมากๆเลยนะครับผมอย่างแรกนะผมคือการตอบคำถามนะครับซึ่งเกมนี้นะฮะจะมีกิจกรรมแบบเนี้ยมาทุกๆรอบนะครับผมบอกเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ที่มันเล่นยากเพราะว่ามันอยู่ในเซิร์ฟจีนใช่ไหมถ้ามาในเซิร์ฟไทยน่าจะเข้าใจกันได้ไม่ยากนะผมไม่จำเป็นต้องใช้ Google แปลภาษานะครับก็วันหนึ่งสามารถตอบคำถามได้10รอบนะครับก็จะรุ้นรับของตรงนี้เลยนะครับซึ่งของตรงนี้สามารถแปลงเป็นเพชรในเกมได้นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะฮะสูงสุดนี่คือ 8,000 เพชรเลยนะครับผมคือโคตรเยอะกิจกรรมต่อไปนะผมก็จะเป็นกิจกรรมที่แลกของรางวัลนะครับซึ่งของรางวัลตรงนี้หาได้จากไหนนะครับผมสามารถหาได้จากตรงนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นภารกิจให้เราทำนะครับกิจกรรมพวกนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับผมเพียงแค่เราทำภารกิจรายวันนะฮะแล้วก็ทำภารกิจที่ทางเกมแนะนำเรามานะครับผมเราก็สามารถได้รับแต้มพวกนี้ออกไปแลกของรางวัลได้แล้วนะครับผมแค่นี้จริงๆนะฮะสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนนะรวมถึงก็จะมีกิจกรรมที่สายเติมน่าจะชอบอยู่แล้วแหละซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องใช้เพชรม่วงด้วยนะครับแต่มันก็ไม่ได้เสมอไปนะผมเพชรในเกมก็จะมีให้ซื้ออยู่นะครับผมแต่ตรงนี้น่าจะเหมาะกับพวกสายเติมอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันได้ของดีมากๆเลยนั่นเองนะจ๊ะอันนี้จะเป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะผมที่เข้ามาให้กับเรานะผมก็สามารถเข้ามาดูกันได้แต่ถ้าเซิร์ฟไทยเข้ามาเนี่ยกิจกรรมพวกนี้จะเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับผมและเรามาต่อกันด้วยกิจกรรมใหม่ละกันนะครับผมก็คือ อาอินนะครับผมซึ่งอาอินนะฮะก็จะเป็นตัวละครเพิ่ม rate up ตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับผมเป็นตัวละครระดับ UR เลยนะโอ้โหดูสิโคตรเท่นะครับผมและก็น่ารักมากๆเลยตัวละครเขาจะมาเป็นตัวละครสาย support นะครับผมจุดเด่นของเขาคือการที่ buff ให้กับเพื่อนและจะมีการตายให้กับเพื่อนได้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาอ่าน skill เลยเมื่อมีอาอินในสนามนะครับผมจะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับตัวละครหลักของเราได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะต่อไปครับผมฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนๆนะครับผม10ตัวละครเลยนะครับผมแบบสูงสุดนะฮะในระยะ10เมตรนะครับผมด้วยพลังโจมตี 400% นะฮะแล้วก็จะมีการแจก buff ด้วยนะครับซึ่ง buff นี้จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนๆของเรานะผมทำ damage สุดท้ายแรงขึ้น 15% เป็นเวลา 8 วินาทีนั่นเองนะฮะอุ้ยนี้ถือว่าดีเลยนะเพราะว่า damage สุดท้ายนี่ในเกมนี้นะครับเป็น damage ที่รุนแรงมากๆเลยฮะโดยเฉพาะพวกหมาหงจิ้นนะครับผมหรือว่าเบญจมาศนะฮะก็เป็นตัวละครที่ damage สุดท้ายแรงจริงๆนะฮะต่อไป skill ที่2นะครับผมปล่อยเมล็ดเงินสีเงินนะครับผมไปให้กับเป้าหมายซึ่งจะเกาะติดเป้าหมายเป็นเวลา 5 วินาทีและทุกๆวินาทีเนี่ยผมจะทำให้เกิดความเสียหายพิษ 315% นะครับผมบวก 36% ของพลังโจมตีให้กับศัตรู 5 ตัวละครในระยะ 6 เมตรโดยรอบนะครับผมรวมถึง skill นี้จะสามารถลดความเร็วลงของเป้าหมาย 50% เป็นเวลา 2 วินาทีได้นั่นเองนะฮะและในขณะเดียวกันนะครับตัวละครที่มี debuff ตรงนี้อยู่นะครับผมจะทำให้โจมตีอาอินเบาลง 20% เลยนะฮะก็เป็น skill โดยรวมที่น่าสนใจอยู่ครับผมสามารถทำ damage ได้มี CC ปั่นป่วนเป้าหมายได้ทำให้ตัวละครตัวเองนะครับผมโดน damage เบาลงได้ด้วยนะฮะต่อไป skill ที่3นะครับผมสร้างความเสียหายพิษของพลังโจมตี 1,440% นะครับผมให้กับศัตรู8ตัวละครนะฮะในระยะ 8 เมตรนะครับผมและในขณะเดียวกันนะครับผมจะเป็นการที่มอบ buff ให้กับเพื่อนๆ5ตัวละครในระยะ 6 เมตรนะครับซึ่ง buff นี้คืออะไรคือการฮิวเลือดนั่นเองนะฮะก็เป็นการทั้งโจมตีเป้าหมายได้และฮิวเลือดเพื่อนๆในระยะเวลาเดียวกันนั่นเองนะฮะแต่ยังไม่หมดแค่นั้นครับผมมันจะมีอีก buff สุดท้ายคือการที่จะสามารถมอบ buff พลังโจมตีให้กับตัวละครหลักของเป้าหมายได้เป็นเวลา 8 วินาที ซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับคือ buff นี้นะฮะจะเป็น buff ที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครหลักของเพื่อนๆนะครับไม่ใช่ตัวละครพวกกีกี้ตัวละครรองนะก็เป็น buff ที่ดีมากๆอ่ะเท่ากับว่าตัวละครอาอินนะครับจะเป็นตัวละครที่สามารถ buff ทั้งตัวละครหลักได้แล้วก็ตัวละครรองได้เว้ยโอ้โหโคตรจวดอ่ะรวมถึง skill นี้ทำ damage ได้ด้วยนะโอ้โห สมแล้วที่เป็น UR นะฮะเป็นแม่ถังซานและตามด้วย skill สุดท้ายนะครับผม skill นี้ก็โกงไม่แพ้กันเลย skill นี้เนี่ยจะเป็นการที่มอบ buff ให้กับเพื่อนเรา1ตัวละครนะครับที่เลือดน้อยที่สุดนะครับซึ่ง skill นี้นะฮะจะเป็นการฮิวเลือดได้ด้วยแล้วก็จะทำให้เป้าหมายนะผมไม่ตายนะครับผมเป็นเวลา10วินาทีและก็จะมอบโล่ให้กับพันธมิตรที่เลือดน้อยสุด 20% นะครับเท่ากับว่าตัวละครเลือดน้อยสุดเนี่ยจะได้ทั้งกันตายได้ทั้งฮิวเลือดได้ทั้งเพิ่ม buff โจมตีได้ทั้งโล่ป้องกันนะฮะโอ้โหเป็น skill ที่แม่งโคตรครบเครื่องเลยแค่ skill เดียวเนี่ยก็เป็นตัวละคร support อย่างแท้จริงเลยนะครับผมสำหรับอาอินนะฮะก็จะมาให้สุ่มนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมสามารถซื้อได้แค่10ใบเท่านั้นนะครับผมสับสายฟรีนะฮะก็นั่นแหละครับอยู่ที่ดวงเพื่อนๆแล้วแหละว่าใครจะดวงดีนะครับผมสุ่ม10ครั้งได้เลย ทางเกมนะครับผมกลัวเรานะฮะจะบ่นโวยวายผมพูดได้แค่10ใบเองหรอทางเกมเลยมีภารกิจให้เราทำนะครับผมซึ่งภารกิจตรงนั้นนะฮะจะสามารถได้รับทั้งตั๋วสุ่มและก็ของจิปาถะนะฮะรวมถึงรางวัลสุดท้ายคืออาอินนะฮะและภารกิจเนี่ยผมก็จะมีผลตอบแทนที่ได้รับตั๋วสุ่มด้วยนะฮะ ซึ่งส่วนตัวตรงนี้นะครับผมก็ทำให้เราได้ตั๋วสุ่มประมาณเกือบ20ใบได้แหละนะครับผมเพราะว่าจะรับได้จากการ login อีกนั่นเองนะฮะเพราะ login จะได้รับอีก2ใบนั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้นะ และแต้มที่เราได้มาทั้งหมดนะครับผมก็สามารถมาแลกของรางวัลตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองสุ่มให้ดูสัก10ทีละกันเอ้ามันก็ต้องสุ่มว่า10ทีแหละทุกคนเพราะว่ามันมีแค่นั้นนะฮะแต่ถ้าออกเลยก็เป็นบุญของเราครับไปฮะเอาช่องเต็มมาครับทุกคนมาสุ่มเลยครับผมแบบทีเผลอ10ทีไปด้วยกันนะฮะก็ขอแล้วกันนะฮะรวบรวมทุกๆอย่างเพราะว่ามีแค่นี้จริงๆ <laughs> เราหายหน้าหายตาไปนะครับผมมาออกเลยไหมโอเคแบบนี้คือเกลือครับผมได้สีม่วง เลือกจะเป็นคนที่สุ่ม UR ได้บ้างอ่ะอยากรู้ว่าเป็นสีทองหรือสีแดงนะทุกคนนะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการเช็คอินวันนี้นะผมก็จะมีทั้งกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะฮะคือกิจกรรมตอบคำถามฮาโลวีนแล้วก็กิจกรรมของตัวละคร UR ตัวใหม่นะผมก็คือ อาอินนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครเห็น อาอินมาแล้วแล้วสุก skill โกงๆนะฮะก็ดองเพชรรอแล้วกันนะครับอีกปีหนึ่งน่าจะมาในเซิร์ฟไทย <laughs> โอเคครับผมประมาณนี้แหละนะฮะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้าครับคลิปวิดีโอวันนี้มีประมาณนี้บ๊ายบายจ้าอุ้ยของฟรีอย่างเยอะเพื่อนๆกดรับเลยครับกดรับเลย
นี้ไม่คิดรักใครเข้าใจฉันนะ มันยิ่งบอกว่าลืมเธอไม่ได้เลยยังลืมเธอไม่ได้เล
ผมแค่อยากให้มีโอกาสได้บ้างถ้ามีคำศอกและมาต่อยให้หน้าคิดถึงแค่เพียงแค่มองที่ภาพตอนไม่มีเธอคิดถึงเป็นบ้าภายนอกฉันทำเป็นซ่าแต่ภายในใจฉันยังไม่กล้าบางเรื่องเก่าทำเป็นเรียบไม่กล้าเดินเฉียดผมผิดไปแล้วที่พลาดตอนนี้พี่สบายแล้วน้องไม่กลับไปคิดถึงน้องหรอก
ย นี้ไม่คิดรักใครเข้าใจ ฉันนะ มันยิ่งบอกว่าลืมเธอไม่ได้เลยยังลืมเธอไม่ได้เลยใน ทุกวันฉันคิดถึ
แต่สุดท้ายภาพในหัวมันยังจำคำที่น้องบอกถ้าลืมเขาได้เมื่อไหร่จะกลับไปถ้าไม่ชายคนนี้ไม่กลับใจยังปักหมุดชายเอาไว้หวังว่าสักวันน้องจะตอบกลับมา
งแต่เธอ ยอมให้ เธอเจอคนที่ดี ที่ไม่เหมือนฉันเข้าใจดีทุกอย่าง